วันนี้HIMSANAMนิวของเราได้เก็บภาพบรรยากาศของการแข่งขัน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลที่เพิ่งจบลงไปนะครับ ซึ่งเป็นรายการรุ่นอายุบ่เกิน 12 ปี ครั้งที่ 24 ปีที่ 42 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศประเทศไทยประจำปี 2567 นะครับผม ซึ่งมาจัดการแข่งขันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี้ ได้เริ่มต้นกันมาตั้งแต่วันที่ 3 มกรานะครับ ถึงวันนี้วันที่ 10 มกราคม ซึ่งเราได้ผลสรุปออกมาแล้วนะครับ ผู้ชนะของเราทั้งประเภทชายทั้งประเภทหญิงนะครับ ซึ่งทีมชายที่ได้แชมป์นะครับ คือโรงเรียนงาช้างจากจังหวัดชุมพรนะครับ หลังจากเอาชนะทีมจากโรงเรียนบ้านนาจานโนนนาโพจังหวัดอุดรธานีไปได้นะครับ และก็อันดับที่ 3 เนี่ยเป็นโรงเรียนบ้านเฟียฟานโนนสวรรค์ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่คือทีมชาย มากันที่ทีมหญิงนะครับ ทีมแชมป์ของทีมหญิงจะเป็นโรงเรียนบ้านนาวันเปลียงจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม หลังจากเอาชนะโรงเรียนเทศบาลเชิงทะเล จากจังหวัดภูเก็ตไปได้นะครับผม และก็อันดับที่ 3 เนี่ยจะเป็น โรงเรียนอนุบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ละอ่อนบอกเลยว่าสนุกสุดเหวี่ยงสุดมันกันขนาด ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่เพื่อนละอ่อนได้มาโชว์ศักยภาพกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนนี่คือแบบโอ้โหกระโดดสูงตบดี อนาคตทีมชาตินี้อาจจะอยู่ในรายการวิทยุการบินเนี่ยนักขนาดเลยนะครับ ก็จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆตัวเดี๋ยววันนี้เรามีบทสัมภาษณ์จากโค้ชแล้วก็ละอ่อนมาฝากกันเล็กน้อยนะครับ ลองไปฟังกันเลยครับ
โอเคครับผมนายวิริชัยสุขใสนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชายโรงเรียนบ้านงาช้างครับ อายุ 12 ปีชายครับ
วันนี้ได้แชมป์รู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ได้แชมป์ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากครับ เพราะว่าปีนี้เราหานักกีฬาได้น้อยครับ แล้วก็นักกีฬาเราตัวเล็ก แล้วก็ <coughs> กว่าจะรวมซ้อมได้ก็เกิดไม่สบายกันเยอะ มีเวลาซ้อมก็ไม่มากครับ รู้สึกภูมิใจมากๆครับปีนี้
แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับรายการนี้ครับที่จัดขึ้นมา
รายการนี้เป็นรายการที่ให้เด็กอายุ 12 ปีของทั่วประเทศนะครับ ได้มาแสดงศักยภาพในการเล่นวอลเลย์บอล รู้สึกว่าเป็นเวทีให้เด็กได้โชว์ความสามารถของตัวเอง เป็นรายการที่ดีมากครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กชายณเดชน์มสอนค่ะ ชื่อเล่นชื่อนายค่ะ หรือว่าน้องนาตาลีค่ะ เล่นตำแหน่งโค้งหลังค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนงาช้างค่ะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เราได้แชมป์ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะโรงเรียนเราโรงเรียนงาช้างผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะค่ะ แล้วก็ผ่านและรอดเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เป็นแชมป์สองสมัยค่ะ
วันนี้เราได้เป็นแชมป์แล้ว เราจะเอาแชมป์ที่เราได้เนี่ยไปต่อยอดยังไงในอนาคตครับ
ก็ ไปต่อยอดยังไง อยากจะให้คนรุ่นหลังเห็นถึงความสำคัญของกีฬา แล้วก็อยากให้เด็กๆเด็กๆเล่นวอลเลย์บอลกัน แล้วก็ฝึกวอลเลย์บอลต่อต่อไป แล้วก็เป็นแชมป์ค่ะ
ชิงชนะเลิศซึ่งเป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าโรงเรียนบ้านนาช้างจังหวัดชุมพร พบกับผู้ท้าชิงโรงเรียน
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมปรีดีพ่อมรสูตรครับ เป็นผู้ฝึกสอน วอลเลย์บอลหญิงจากโรงเรียนบ้านนาวันเปรียง อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณนะครับทางบริษัทวิทยุการบินนะครับ แล้วก็ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เห็นความสำคัญของ เด็ก U12 เด็กประถมศึกษาที่เป็นรากหญ้า นะครับ ที่จะขึ้นไปต่อวอลเลย์บอล ชุดใหญ่ชุดมัธยมอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยถือว่า ทางบริษัทวิทยุการบินเนี่ยเห็นความสำคัญตรงนี้ ซึ่ง ในฐานะของผู้ฝึกสอนคนหนึ่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เด็ก U12 เนี่ยมีสนาม ให้ประลอง มีสนามให้แข่งขันเขาได้แสดงออกเขาได้มีจุดที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่14 ปี 16 ปี 18 ปีในโรงเรียนมัธยมต่อไปนะครับ ก็นับว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับที่ได้แชมป์วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องยกผลประโยชน์ให้กับ ลูกทีมนักกีฬาทุกคน เขา หนึ่งสิ่งที่โค้ช บอกเขาเสมอคือว่าเราจะไม่ยอมแพ้ นะครับเราจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่ามันหนทางข้างหน้ามันจะยากลำบากแค่ไหนเราจะไม่ยอมแพ้เราไม่ได้มาในฐานะของตัวเต็งแชมป์ นะครับเด็กเด็กเป็นเด็กใหม่ผสมกับเด็กเก่าแค่2ตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาเพื่อเป็นแชมป์แต่สิ่งที่เขาทำเหนือความคาดหมายเหนือความคิดของครูที่ว่าเขาเป็นเด็กที่ใจสู้แล้วก็เขาเป็นเด็กที่มุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองจริงๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับไว้ตรงนี้ด้วยขอบคุณครับ